บุญนั้น ไม่เหมือนข้าวของเงินทอง ไม่มีใครมอบให้ใครได้ หากอยากได้ ต้องอาศัยแรงกายแรงใจ ทำด้วยตัวเอง เชื่อว่า ทุกๆคนเคยทำบุญกันมาทั้งนั้น มากบ้างน้อยบ้าง ตามโอกาส การทำบุญที่เราคุ้นเคยกันนั้น มีอยู่หลากหลายรูปแบบ เช่น การบริจาคทรัพย์ ข้าวของเครื่องใช้ ทำสังฆทาน ตักบาตร และอีกมากมายหลายอย่าง แต่การทำบุญเหล่านี้ ล้วนจัดอยู่ในหมวดของการให้ทานทั้งสิ้น ซึ่งแท้ที่จริงแล้ว การทำบุญในพระพุทธศาสนา ไม่ได้จำกัดเฉพาะเรื่องการให้ทานเท่านั้น แต่ยังสามารถทำได้ถึงสิบวิธีด้วยกัน ซึ่งเรียกว่า บุญกิริยาวัตถุสิบ อันประกอบไปด้วย ทานนามัย คือบุญที่สำเร็จจากการให้ทาน เป็นการเสียสละแบ่งปัน เพื่อแผ่สิ่งของเครื่องใช้เงินทอง กำลังความรู้ความสามารถ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม ทั้งนี้ เพื่อลดความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ถี่เหนียว ความคับแคบของจิตใจ ให้น้อยลง ซึ่งจุดประสงค์หลักของทานนามัย ก็เพื่อลดกิเลสในจิตใจ ให้เบาบางลง เมื่อรู้จักให้ผู้อื่น ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ปราศจากความต้องการได้รับสิ่งของตอบแทน ก็จะทำให้เราเกิดความสบายใจ มีความละเอียดของอารมณ์ที่มากขึ้น ทานนามัย ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินทองเสมอไป หากเรารู้จักให้อภัยผู้อื่น นั่นก็ถือว่าเป็นอภัยทานแล้ว ก็บังเกิดบุญจากทานนามัยเช่นกัน อานิสงส์ของทานนามัย ย่อมส่งผลให้ผู้ให้เกิดความสุข เป็นที่รักของคนหมู่มาก อีกทั้งยังเป็นที่มา ของทรัพย์สมบัติ และโภคทรัพย์ทั้งปวงอีกด้วย ศีลละไม บุญสำเร็จจากการรักษาศีล คือการรักษาดำรงตนให้ตั้งมั่น อยู่ในศีล ศีลตามหลักพระพุทธศาสนา คือหลักปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความเรียบร้อย ทั้งทางกายและวาจา ผู้ที่มีศีลเหมาะกับสถานะของตน เช่น ฆราวาสทั่วไปก็ถือศีลห้าหรือศีลแปด จะเป็นคนที่ดำเนินชีวิตได้อย่างปกติสุข ไม่ทำอะไรที่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ อีกทั้งยังเป็นการลด ละ เลิก ความชั่ว มุ่งทำแต่ความดี เปรียบเสมือนการเตรียมความพร้อม ทั้งร่างกายและวาจา ในเบื้องต้น เพื่อการปฏิบัติธรรมขั้นสูงต่อไป อานิสงส์ของศีลละไม ส่งผลให้มีความสุขกายสุขใจ เกิดโภคทรัพย์ และสามารถใช้สอยทรัพย์นั้นได้เต็มอิ่ม ปราศจากความหวาดระแวง ว่าจะมีใครมาทวงทรัพย์คืน ภาวนามัย คือบุญที่สำเร็จจากการเจริญภาวนา เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่ง ที่มุ่งพัฒนาจิตใจและปัญญา ให้เกิดความสงบนิ่งภายในใจ เป็นเกราะกำบังจิตใจ จากสิ่งกระทบภายนอก เพื่อให้เราสามารถมองเห็น สรรพสิ่งในโลกนี้ ตามความเป็นจริง ปราศจากจิตคิดปรุงแต่ง เช่น การนั่งวิปัสสนา การทำสมาธิ หรือแม้แต่การสวดมนต์ประจำวัน อานิสงส์ของภาวนามัย ส่งผลให้มีรูปร่าง หน้าตาสวยงาม ผิวพรรณผ่องใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง มีความจำดี มีกำลังปัญญาที่กล้าแข็ง เป็นคนใจคอเยือกเย็น บุคลิกภาพสง่างาม มีมิตรสหายมาก สมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ ปราศจากอกุศลทั้งปวง และอายุยืน อปจายนะมัย คือบุญที่สำเร็จจากการประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตน คือการแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน ต่อผู้อื่น เช่น ผู้น้อยมีความเคารพต่อผู้ใหญ่ และผู้ใหญ่ก็ให้ความเมตตากับผู้น้อย ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน หลักใจใหญ่ของการปฏิบัติอปาจายนมัยคือ การลดความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนของเรา ทลายทิฏฐิมานะ เพื่อให้ผู้คนในสังคม อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อานิสงส์ของอปจายนมัยคือ ส่งผลให้มีมิตรสหายมาก ได้รับคำชมเชยอยู่เสมอ มีความสมบูรณ์ในทรัพย์ และได้พบเห็นแต่สิ่งที่ตนปรารถนา เวยยาวัจจมัย คือบุญที่สำเร็จจากการขวนขวาย บำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่น เป็นการสละกำลังกายกำลังใจ เพื่อช่วยเหลือบุคคลอื่น ซึ่งบุญที่ได้มาจากจิตภายใน ที่ดีงาม ปราศจากโลภะ โทสะ และโมหะ เพราะหากขณะที่ช่วยเหลือ เกิดมีกิเลสสามประการนี้ การช่วยเหลือก็คงจะไม่สำเร็จ ดังนั้นจึงเปรียบเสมือนการขัดเกลาจิตใจ ให้ลด ละ โลภะ โทสะ และโมหะไปในตัว อานิสงส์ของเวยยาวัจจมัยคือ ส่งผลให้มีความเป็นอยู่ดี มีความสุขกายสุขใจ มีมิตรสหายมาก และมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ปัตติทานมัย คือบุญที่สำเร็จจากการให้ส่วนบุญที่ได้บำเพ็ญมาแล้ว เป็นการทำบุญให้สุด คือเมื่อได้บุญแล้ว ก็ทำการอุทิศบุญกุศลนั้น เพื่อแผ่แก่ผู้อื่น ทั้งมนุษย์และอมนุษย์ทั้งปวง ให้ผู้อื่นได้รับบุญ และร่วมอนุโมทนาบุญที่เราได้สร้าง จิตขณะอุทิศนั้นเป็นกุศลอย่างยิ่ง นอกจากนี้ เมื่อเรามีโอกาสได้ทำบุญใดๆ ก็ควรชักชวนผู้อื่น ให้มาร่วมบุญด้วย ไม่ควรงกเอาไว้ทำคนเดียว อานิสงส์ของปัตติทานมัยคือ ส่งผลให้ปราศจากความยากจน ห่างไกลโรคภัย มีบริวารที่ดี เป็นที่รักของผู้พบเห็น และมีอายุยืน ปัตตานุโมทนามัย คือบุญที่สำเร็จได้ ด้วยการอนุโมทนา คือบุญที่เกิดจากการร่วมยินดี ที่ผู้อื่น ได้ทำบุญ เช่น กล่าวสาธุ ร่วมอนุโมทนาในความดี และมีส่วนร่วม ในการทำความดีนั้น แม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้ทำเอง แต่การแสดงความรับรู้ ด้วยจิตใจที่ปิติยินดีในบุญกุศลนั้น ผลบุญ ก็จะบังเกิดกับผู้ร่วมอนุโมทนา เช่นกัน อานิสงส์ของปัตตานุโมทนามัย ส่งผลให้สุขภาพสมบูรณ์ มีฐานะดี มากไปด้วยลาภสักการะ ธรรมะสวนมัย คือ บุญที่สำเร็จได้ ด้วยการฟังธรรม เป็นการเจริญสติปัญญา จากการฟังธรรม ด้วยจิตใจที่ศรัทธา มีความเข้าใจในหลักธรรมนั้นๆอย่างถูกต้อง เพื่อจะได้นำไปปฏิบัติใช้ ให้เกิดประโยชน์ต่อไป จิตขณะฟังธรรมด้วยความตั้งใจนั้น เป็นกุศล อันจะส่งผลบุญ แก่ผู้ที่ได้รับฟังอย่างแน่นอน อานิสงส์ของธรรมสวนมัย ส่งผลให้มีจิตใจผ่องใส เข้าใจหลักธรรมอย่างถูกต้อง ธรรมเทศนามัย คือบุญที่สำเร็จได้ด้วยการแสดงธรรม เป็นการอนุเคราะห์ให้ผู้อื่น ได้เข้าใจในหลักธรรมที่ถูกต้อง เป็นการมอบธรรมทาน อันก่อให้เกิดประโยชน์ ด้านการเจริญสติปัญญา แก่ผู้ที่ได้รับฟัง หรือแม้แต่การปฏิบัติในทางที่ดีที่ชอบ ทั้งกาย วาจา และใจ เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้ผู้อื่น เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และปฏิบัติตาม ก็ถือเป็นบุญกุศลจากธรรมเทศนามัยด้วยเช่นกัน อานิสงส์ของธรรมเทศนามัย ส่งผลให้หลุดพ้นจากทุกข์ นำไปถึงพระนิพพานได้ บุตรและบริวาร ให้ความเคารพเชื่อฟัง ทิฏฐุชุกรรม คือ การทำความเห็นให้ถูกต้องตามความเป็นจริง คือการประพฤติตัว อยู่ในคันลองครองธรรม มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว ตามสภาพความเป็นจริง อันเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปัญญา และส่งผล ให้บุญกุศลเจริญขึ้นตามลำดับ ซึ่งความเห็นถูกนี้เอง ที่ช่วยให้ บุญกิริยาวัตถุสิบ เกิดและค่อยๆเจริญขึ้น ความเห็นถูก จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เช่น หากบำเพ็ญทานมัย ซึ่งเป็นบุญกิริยาวัตถุข้อแรก ก็ต้องมีความเข้าใจถูกว่า ทาน มีผลมาก โดยเฉพาะการให้ทาน แด่เนื้อนาบุญ หรือการบำเพ็ญภาวนามัย หากสวดมนต์ ก็มิใช่สวดเพียงเพราะคล่องปากเท่านั้น แต่ต้องสวด ด้วยใจที่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยจริงๆ และมีสมาธิ จดจ่อกับบทสวดมนต์ อย่างนี้จึงจะเกิดผลบุญมาก กล่าวโดยย่อก็คือ ในขณะที่เรา ได้ฟังเรื่องบุญกิริยาวัตถุสิบนี้ เมื่อเราเกิดความเข้าใจ เมื่อนั้น ปัญญาก็เริ่มทำหน้าที่ ในการน้อมนำจิตใจ ให้เข้าสู่ทางอันเป็นกุศล ก่อให้เกิดบุญต่างๆตามมานั่นเอง